Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 4 Amazing Animals in the topic of Exercise Review. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในหมวดหมู่ของการทบทวนใน lesson 1 จากการทำ exercise นะคะ So today we gonna use workbook. So prepare yourself before we get start. เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้แค่เพียงหนังสือแบบฝึกหัด และจะมีแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปด้วยค่ะ So if you ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Amazing Animals และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ ซึ่งวันนี้จะเป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Lesson 1 Amazing Animals นะคะ แล้วก็มีการส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนด้วยเช่นกันค่ะ Lesson Plan นะคะ เรียนอะไรไปแล้วบ้างนะคะ Wild Animals คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับสัตว์ป่าเราเรียนไปแล้วนะคะ Number 2 weight and tall การถามเรื่องน้ำหนักและส่วนสูงก็เรียนไปแล้วนะคะ Comparison เพิ่งทำไปเลยนะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาทุกอย่างที่เราได้ทบทวนมานั้น มา exercise review กันอีกครั้งค่ะ Exercise review นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนกันนะคะ นักเรียนวันนี้ Okay guys, open your workbook on page number 36. Open your workbook on page number 36 and look at number 4 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 36 แล้วดูข้อที่ 4 ค่ะ ในส่วนของ superlative ข้างบนที่นักเรียนเห็นนะ เราทำกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันทำโดยดูตามตารางนะคะ มาดูกันก่อนนะคะ โดยทางซ้ายมือเนี่ยจะมี weight length แล้วก็ height ใช่ไหมคะ weight จำได้ไหมคะอะไร น้ำหนักนะคะ length คือความยาว เขียนซ้ำลงไปนะคะ L E N G T H length ความยาวค่ะ And the last one is height H E I G H T height ความสูงนะคะ โดยในวงเล็บเขาบอกว่า at shoulders ก็คือเป็นความสูงที่วัดจากไหล่ลงมานั่นเองค่ะ มาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกภาษาอังกฤษเรียกว่า polar bear polar bear a polar bear เป็นยังไงคะ ตัวอะไรคะ หมีขาวใช่ไหมคะหมีขาวจะอาศัยอยู่ในดินแดนที่มีน้ำแข็งเยอะๆ ขนของเขาจะช่วยปกคลุมอากาศหนาวได้ดีนะคะ หมีขาวหนักอยู่ที่ 500 กิโลกรัม สูง เอายาวก่อน ความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตร และสูงประมาณ 2.7 เมตรนะคะ meters นะคะ มาดูตัวที่ 2 a panda a panda หมีแพนด้าแหมอันนี้ทุกคนชอบหมีแพนด้าน่ารักนะคะ น้ำหนักของหมีแพนด้าอยู่ที่ 150 kilograms 150 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ความยาว 1 meter ความยาวอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ แล้วก็อะไรอีก ความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตรนั่นเองนะคะ ต่อนะคะ a zebra a zebra ม้าลายนะคะ ม้าลาย ม้าลายหนักอยู่ที่ประมาณ about 325 kilograms 325 kilograms ม้าลายหนักอยู่ที่ 325 กิโลนะคะ กิโลกรัม ความยาวของม้าลายจะอยู่ที่ 2.4 เมตรใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นยังไงคะ ความสูงจะอยู่ที่ 1.3 ถ้านับในบรรดา 3 ตัวสมมุติในบรรดา 3 ตัว which animal is the biggest สัตว์ตัวไหนที่ใหญ่ที่สุดคะ ก็ต้องเป็น a polar bear อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละมาดูกัน โจทย์จะมีอยู่ทั้งสิ้น 3 ข้อ เอาสไลด์แรกก่อนนะคะ เอาสไลด์แรกก่อนนะคะ Look at the weight Look at the weight เขาให้ดูไปที่น้ำหนัก The polar bear is the and the giant panda is the เป็นยังไงคะ นักเรียนสังเกตไหมเราเรียน superlative ไปแล้ว superlative คือ est หรือ iest คราวนี้ถ้ามี the นำหน้าจะต้องเป็น superlative คือขั้นสูงสุดแน่นอนนะคะ เขาให้เปรียบเทียบระหว่างทำไมคะสองสัตว์สองตัว เอามาเปรียบเทียบกันก็คือหมีขาว แล้วก็ หมีแพนด้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในส่วนของน้ำหนัก ส่วนของน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้น look at the weight and the polar bear is the heaviest หมีขาวหนักที่สุด เอาเฉพาะ 2 ตัวเป็นการเปรียบเทียบนะคะ And the giant panda is the lightest ส่วน giant panda ก็คือหมีแพนด้าเบาที่สุดนะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสัตว์ 2 ตัวซึ่งม้าลายไม่ได้เกี่ยวนะคะ ต่อนะคะ Number two, look at the length คราวนี้ไปที่ความยาว The giant panda has got the body and the polar bear has got the เป็นยังไงคะ ยังคงอยู่ที่ giant panda และ polar bear นะคะ ดูไปที่ความยาวก่อน ความยาวของหมีแพนด้าอยู่ที่ 2.5 ส่วนsorry ความยาวของหมีแพนด้าอยู่ที่ 1 เมตร ส่วนความยาวของหมีขาว a polar bear is 2.5 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น look at the length, the giant panda has got the shortest body หมีแพนด้ามีรูปร่างที่สั้นนะคะ สั้นที่สุด and the polar bear has got the longest เพราะเขาถามเรื่องความยาว เพราะฉะนั้นหมีขั้วโลกก็ทำไมคะ หมีขาวก็ทำไมคะ ยาวที่สุดนั่นเอง อันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสัตว์สองตัวนะคะ อย่าลืม โอเค next. โอเค Look at their height. คราวนี้ไปที่ส่วนสูง The polar bear is the and the zebra is the ปกติถ้าพูดถึงส่วนสูงก็จะมีเตี้ยใช่ไหมคะ คือ short and อะไรคะ and tall คือสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบที่หมีขั้วโลกหมีขาวและ zebra ก็คือม้าลายหมีขาวสูงอยู่ที่ 2.7 และม้าลายสูงอยู่ที่ 1.3 เพราะฉะนั้น the polar bear is the tallest and the zebra is the shortest เป็นต้นนั่นเองค่ะ เป็นการเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบนะคะ อย่าลืมนะคะ est หรือ iest เป็นขั้นสูงสุดนะคะ โอเค next. Open your workbook on page number 37 and look at number 6 เราจะข้ามไปที่หมายเลข 6 กันก่อน นักเรียนจะเห็นเลยรูปเหมือนกันนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า read and complete. Read and complete ให้อ่านและทำให้ประโยคสมบูรณ์ ประเทศไทยมีนกตัวนี้ไหมคะ นกตัวนี้ไม่ใช่ ostrich Is not ostrich ไม่ใช่นกกระจอกเทศนะคะ แต่เป็นนกอีมูค่ะ รู้จักนกอีมูไหมเอ่ย ถ้าครูแพรจำไม่ผิด นี่ไงข้อมูลบอกไว้แล้ว นกอีมูจะอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ตรงหัวข้อเขาเขียนไว้ว่า animal fact find animal fact find แปลว่าข้อมูล ข้อเท็จจริงของสัตว์นะคะ มาดูข้อแรกก่อน name name แปลว่า ชื่อ จดลงไปนะคะ เขียนลงไปอีกรอบ ชื่อของนกประเภทนี้คือ emu E M U emu นะคะ category C A T E G O R Y category แปลว่า ประเภทหรือชนิดค่ะ ประเภทของอีมูเขาบอกว่า bird bird นก ต่อนะคะ home home ก็คือ home แปลจริงๆแปลว่าบ้านหรือว่าแหล่งกำเนิดนะคะ ก็คือ Australia Australia ก็คืออยู่ที่ออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ต่อนะ What it looks like what it looks like what it looks like แปลว่าลักษณะนะคะ ลักษณะเหมือนอะไร ก็จะมีลักษณะเด่นๆของเขาก็จะมี long neck and long legs เด่นเอาเด่นๆเลยนะคะ long neck แล้วก็คอยาวใช่ไหมแล้วก็ long legs ก็คือทำไมคะ ขาก็ยาว height ส่วนสูงอยู่ที่ about 150 to 190 cm tall สูงอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 190 เซนติเมตร นักเรียนนึกภาพนกอีมูวิ่งตามเรานะคะ ต่อนะคะ ability A B I L I T Y ability แปลว่าความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษของนกอีมูก็จะคล้ายๆ นกกระจอกเทศ yes runs very fast runs very fast วิ่งเร็วมากนะคะ food food อาหารที่นกอีมูทานค่ะ ก็จะมี leaves ใบไม้ fruits ผลไม้ and insects แล้วก็แมลงค่ะ นกอีมูไม่ใช่สัตว์กินเนื้อแน่นอนค่ะ โอเค we gonna complete the reading together เราจะมาประกอบรวมร่างเรื่องราวนะคะ โอเค let's go นักเรียนจะเห็นเลยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อนะคะ มาดูข้อที่ 1 ก่อนทำพร้อมกันนะคะ เราจะใช้ข้อมูลประกอบนะครูแพรจะนำให้ก่อน This is an emu นี่คือนกอีมู It is a big bird. It is a big bird เป็นยังไงคะ เป็นนกขนาดใหญ่ It lives in It lives in L I V E S lives แปลว่าอาศัย นกอีมูอาศัยอยู่ที่ไหนคะ บ้านเกิดของนกอีมูค่ะ Australia อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ It's about tall. It's about tall. Tall แปลว่าส่วนสูงแสดงว่าต้องใส่น้ำหนักแน่นอน เอ้ย sorry ต้องใส่ส่วนสูงแน่นอน It's about 150 to 190 centimeters ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 190 นะคะ It has got a เป็นยังไงคะ It has got a long neck คือมีคอที่ยาว แต่เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกว่ามีแค่คอยาวอย่างเดียว and long legs long legs แล้วก็มีขายาวด้วย It can't fly. Can't มี n apostrophe t คือ cannot เป็นประโยคปฏิเสธ fly แปลว่าบินแสดงว่าบินไม่ได้ นกอีมูบินไม่ได้ but it can but it can แต่นกอีมูทำไมได้คะ Run very fast. Run very fast แต่วิ่งได้เร็วมากนะคะ It eats กิน กินอะไรบ้างคะ มี fruits ประกอบให้ก็เป็น It eats leaves กินใบไม้ ผลไม้ and insects insects แล้วก็แมลงนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการช่วยการประกอบร่างนะคะ ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะเก่งเองค่ะ คราวนี้มาดูซิงานต่อไปเป็นอะไร อย่าลืมนะคะ วันนี้เป็น exercise review. Okay, we are still in the same page is 37, but look at number 5 คราวนี้ย้อนกลับไปดูข้อที่ 5 ค่ะ คำสั่งบอกว่า Read the text and answer the questions. ให้อ่านข้อความให้อ่านบทความแล้วตอบคำถาม จริง ๆ แล้วครูแพรสามารถเรียงได้เลยข้อที่ 4 5 6 แต่ทำไมครูแพรเอาข้อ 5 มาวางไว้ในขั้นตอนสุดท้ายคะ วันนี้ นักเรียนจะต้องตอบคำถามเองนะคะ ต่อไปครูแพรจะพยายามให้นักเรียนอ่านเองด้วย แล้วก็ตอบคำถามเองด้วย แต่วันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนทำแบบฝึกที่เป็นแบบทดสอบเรื่องการเขียนจะให้นักเรียนไปทำเองแล้วส่งครูแพรเพื่อเก็บคะแนนนะคะ และเราจะมาเฉลยพร้อมกันในคาบหน้านะคะ มาดูกันก่อน จากรูปค่ะนักเรียนเป็นรูปอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย มีใครรู้จักบ้าง เขาเรียกว่า camels. Camels แปลว่าอูฐนะคะ Camels live in the desert. อูฐอาศัยอยู่ในทะเลทรายค่ะ Desert แปลว่าทะเลทราย They are brown. แล้วพวกเขาก็มีสีอะไรคะ สีน้ำตาล จดได้ทันนะคะ They have got short fur.
Right? And long thin legs แล้วก็ short แปลว่าเตี้ยหรือว่าสั้นใช่ไหมคะ fur แปลว่าขนสัตว์ แสดงว่าพวกอูฐเนี่ยมีขนสัตว์ที่มีลักษณะสั้นนะคะ and long thin legs แล้วก็มีขาที่ยาวแต่เป็นขาแบบทำไมคะ ผอม ขาเล็กๆผอมๆนะคะ They have got a large body and a long neck พวกเขามีร่างกายที่ทำไมคะ ใหญ่นะคะ and a long neck แปลว่าอะไร แล้วก็มีคอที่ยาว There is a hump on the camel's back. Hump แปลว่า นักเรียนเคยเห็นหลังของอูฐไหมคะ หลังของอูฐจะมีก้อนใหญ่ๆ อยู่ตรงหลังของเขาอันนั้นเรียกว่า hump นะคะ Camels can live for 3 weeks without water. อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งรู้กันก็คือ อูฐสามารถอาศัยอยู่โดยปราศจากน้ำ without แปลว่าปราศจากนะคะ water น้ำ ปราศจากการกินน้ำ อูฐปราศอยู่ได้นะคะ โดยปราศจากการดื่มน้ำได้ถึง3 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ They eat leaves. พวกเขากินใบไม้ They are very strong. และพวกเขาก็แข็งแรงมาก People use camels to carry things. และที่สำคัญ อูฐเป็นสัตว์โบราณมาตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะคะ คนประชาชนคนเราเนี่ยก็ผู้คนเนี่ยก็จะใช้อูฐในการทำไมคะ ขนสิ่งของต่างๆนะคะ ถ้านักเรียนมีเคยดูหนังที่เกี่ยวกับในประเทศทะเลทรายหรือว่าที่เกี่ยวกับหนังสมัยเก่าๆหน่อยนักเรียนจะเห็นเลยนะคะว่าคนโบราณเขามาจะใช้อูฐในการขนของ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ ดังนั้นให้นักเรียนไปลองทำดูก่อน จำได้ใช่ไหมคะ what where when why how who นะคะ พยายามแปลให้ได้แล้วตอบคำถามมาให้ถูกนะคะ ครูแพรจะเริ่มฝึกนักเรียนแล้ว แล้วที่สำคัญถ่ายรูปงานส่งมาให้ครูแพรนะคะ We gonna answer together next class. แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันในชั่วโมงหน้านั่นเองค่ะนักเรียน Okay guys, how's about today? Today is quite difficult because you have to reading by yourself, right? วันนี้ค่อนข้างจะเริ่มยากนะคะ เพราะว่าครูแพรจะเริ่มให้นักเรียนฝึกอ่านเองแล้วนะคะ ต่อไปถ้าตอบคำถามได้ก็คือเก่งเลยนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอของครูแพรจะเน้นครบทั้ง 4 ทักษะเลย คือทักษะการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียนค่ะ And I will see you next class. You can contact me, follow this Facebook, YouTube, and also Line if you have any questions. And I will see you next class. Don't forget to do my homework. Have a great day, everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint สวยๆ ในการทำคลิปเพื่อการศึกษาด้วยค่ะ